พี่โจ้ครับ ทำไมถึงเลือกร่วมธุรกิจกับ coway ครับ
ผมมี 8 เหตุผลที่เลือก ร่วมธุรกิจกับ coway ดังนี้ครับอาจารย์ 1. เพราะ coway เป็นบริษัทที่มีความมั่นคง อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ของประเทศเกาหลีใต้ ข้อที่ 2 เพราะ coway มีศูนย์วิจัย คิดและพัฒนาเป็นของตนเองครับ ข้อที่ 3 ผลิตภัณฑ์ได้รับการยอมรับในเรื่องคุณภาพและมาตรฐานระดับโลก ข้อที่ 4 เพราะ coway มีโรงงานผลิตเป็นของ ตนเองครับอาจารย์ ข้อที่ 5 เพราะ coway มีระบบบริการ หลังการขาย เป็นของตนเอง เข้าบริการก่อนที่ลูกค้าจะร้องขอครับอาจารย์ ข้อที่ 6 เพราะ coway เป็นแบรนด์สินค้าที่มีนวัตกรรมเพื่อสุขภาพ ของชีวิตมนุษย์ ข้อที่ 7 ครับอาจารย์สำคัญที่สุดเลย เพราะ coway จ่ายผลตอบแทนชัดเจนตามแผนการตลาด และตรงเวลา ข้อสุดท้ายข้อที่ 8 ครับอาจารย์ เพราะ coway เปิดโอกาส ให้ทุกๆคนเป็นเจ้าของธุรกิจร่วมกับ coway ได้ โดยที่ ลงทุนด้วยแรงและเวลา ที่จะสร้างความร่ำรวยให้กับตัวของเราเองและครอบครัวของเราที่รักได้ แต่อาจารย์อย่ามาเชื่อผมนะครับ ต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวของอาจารย์เองครับ
เอหิปัสสิโก Come and see ต้องสัมผัสด้วยตัวของเราเอง และเราจะรู้ว่า 8 เหตุผลนี้ จริงหรือไม่ ติดต่อคนที่ส่งคลิปนี้ให้ท่าน เพราะท่านกำลังจะรับโอกาสพิเศษ แบบที่ไม่เคยได้รับจากใครมาก่อน อย่าลืมติดต่อเขากลับขึ้นไปนะครับ